อยาก อยากแอบอยากแอบอยากย้อนเวลาไปร้องใหม่อีกรอบ ไอ้นะขอ ขอท่อนหนึ่ง ร้องไงวะ Love, love, I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอไม่สิมันไม่ใช่คีย์นี้นี่หว่า เวอร์ชันเวอร์ชันบูยนะ Love, love, I need somebody to love แต่คนนั้นต้องเป็นเธอ ได้ปะพอได้ไหม อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะแปลว่าถ้ามีครั้งหน้าต้องมากันนะพอเดี๋ยวจะขอแก้มือหรืออาจจะเป็นเพลงก็ได้ <laughs> แต่ว่าเป็นไงวันนี้โดยรวมโอเคไหมหรือไม่โอเค บอกได้เลยนะว่าจริงแล้วตอนแรกคือแบบเสียงสั่นมากถ้าใครกลับไปดูที่เขาเรียกว่าอะไรถ้าใครถ่ายคลิปไว้แล้วกลับไปดูนะเสียงสั่นมากคือแบบ ตื่นเต้นอะแล้วก็ไม่คิดว่าเอ้ยวันนี้คนจะเยอะขนาดนี้ด้วย ไม่เหนื่อยกันเลยหรอจริงเหรอ นี่แหละ <laughs> ขอบคุณมากนะจริงๆเนาะขอบคุณจริงๆขอบขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่แบบเออแบบเฮ้ยมากันตั้งแต่ไม่ไม่รู้ว่ามากันกี่โมงแต่ว่า มารอกันแล้วก็มาเจอมาเจอพวก มาเจอผมกับพี่วีเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ตื้นตันอะอะไรนะ ฮะ ไม่เหนื่อยสนุก สนุกจริงสนุกจริงวันนี้สนุกจริงก็รู้สึกว่าแบบเออได้แบบได้มาทำหลายอย่างที่ตัวเองไม่เคยได้ทำมาก่อนอย่างเช่น ถ่าย เอ็ม วี กับพี่เขาเนี่ยโอ้โห อย่างที่ถ้าเมื่อกี้ใครได้ฟังสัมภาษณ์นะบอกเลยว่าโคตรเก่งเก่งแบบเก่งมากเลยแต่ก็พี่เขาก็น่ารักมากพี่เขาช่วยเราแบบเยอะเยอะแล้วก็พยายามแบบ ให้เราผ่อนคลายมากขึ้นเนาะก็ จริงๆแล้วก็ <laughs> แอบแอบแอบมีคุยกับพี่เขาด้วยว่าเออไม่ ไม่ได้อยู่ในซีนหรือไม่ได้เล่นกับผู้หญิงนานจนลืมไปแล้วว่ามันเล่นยังไง เอ้านานจริงไหมล่ะก็สามปีนะ <laughs> สามสี่ปีนะ แต่ก็แต่เอ้ยแต่ก็รู้สึกว่าแบบเออ ก็เป็นประสบการณ์มันไม่ใช่ใหม่แหละแต่ว่าก็เก็บประสบการณ์เรื่อยๆทำอะไรหลากหลายอย่างไปเรื่อยๆเนาะวันนี้เป็นไรพูดไม่ชัดอ่ะ เออพูดติดขัดหลายรอบแล้วมากเนี่ยฮะ ตื่นเต้น คนเยอะตื่นเต้นเออก็จริงคนเยอะเลยตื่นเต้นอันนี้ไม่เถียงยอมรับเลย ชอบอันนี้มากเลยอะไอ้ที่มันเป็น <laughs> เนี่ยที่เขาหมุนๆนะแล้วก็มีหน้าผมอะงานที่แล้ว ก็มีแต่แต่ขอโทษจำไม่ได้งานไหนตอนนี้เบลอร์ไปหมดแล้วเบลอร์วันไปหมดแล้วแต่ว่างานจำได้ว่างานที่แล้วก็มีแล้วก็ มันสะดุดตามากเลยมันเตะตามากเลย <laughs> คือตอนที่ร้องเพลงอะ คือตอนแรกแบบจะพยายามแบบโฟกัสฝั่งนี้ใช่ปะแต่พอเห็นตรงเนี้ยอยู่ในหางตาก็จะรู้สึกแบบ อ่าโอเคมาฝั่งนี้ก็ได้ <laughs> เฮ้ยแต่น่ารักน่ารัก เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรตัวตัวหมุนหมุนน่ารักดีตัวหมุนน่ารักดี ฮะ อะไรนะไม่ได้ยิน ของตกแมว ครับ ผม ครับ ของตกแมวเหรอ คิดมุกไม่ออกอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกัน <laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บเก็บไว้คิดก่อนอะไร อ่ะอันนี้ใช่ไหมของตกแมวอีกกัน ให้ผมจริงเหรอไหนเอามาดูซิ อุ้ยน่ารักมีแมวด้วย เอาอ๋อเออมีแมวด้วยคือมันมีรูปแมวนี่แหละ <laughs> โอ้มีใครได้เห็นในนี้ป่ะ พูดดีไหมอ่ะ ไอ้รูป รูปล่าสุดที่พี่ปอนลงอ่ะไอ้ ไม่ไม่ขอขอแก้ตัวได้ไหม ขอแก้ตัวว่าเขาบอกว่าถ่ายเก็บไว้เฉยๆ อะไรอันนี้อันนี้คืออะไร ไม่ไม่เชื่อหรือว่าอะไร ไม่เชื่อเหรอจริงเหรอ ครับ เห็นเห็นกันเห็นกันว่าเป็นคนอย่างนี้เลยเหรอพี่ อืม ได้ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ ครับแค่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 จะแก้ตัวไว้เฉยๆว่าเออเขาบอกว่าเขาบอกว่าถ่ายเก็บไว้เฉยๆนะ อะไรนะ ของผมมีไหม เปลี่ยนเรื่องดีกว่า <laughs> เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่า เนี่ยชอบแซะกันน่ะ แซะเก่งเนาะ แซว อ๋อแซวไม่ใช่แซะ อ๋อแซวแซวเฉยๆแซวแซวเพราะรัก อ่า อยู่นิดเดียวอ๋อ อ๋อ อะไรนะ อย่ากัดปากได้เปล่ากัดอย่างนี้ไหม อย่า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 อันนั้นก็กัดเยอะไปเนาะ อ่ะพอฝั่งนี้ได้อืม อืม ข้างบนด้วย โอ้มันจะ กัดสามรอบเลยเหรอ พอแล้ว พอแล้ว อายคนอื่นที่เขาไม่รู้จักเรา ไม่แต่ ฮะ เอาหนึ่ง เอาหนึ่งเริ่มเริ่มรีบเรียบเรียงอะไรไม่ถูกแล้วขอขออีกรอบ ขอพูดเดียวใช่ไหมเอายังไงดีอะ ฮะ เอานี้ไปแล้วกัน น่าจะน่าจะเหมียวพอนะ ของจริงเหรอ อันนี้ก็ของจริงนะอันนี้ก็ถืออยู่ในมือนะอันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะ อ่ะอยากดูของจริง ถ่ายให้ทันนะหนึ่งสองสามอ่ะโอเคนะ ถ่ายทันปะ ดิฉันมีเหตุผลอะไรที่จะต้องให้พวกคุณ ไหนไหนไหนขอเหตุผลหน่อยขอเหตุผลหน่อยทำไมต้องทำไมต้องทำทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย เพราะอะไรนะ เพราะรัก โอ้แรงมากนะโอ้พูดขนาดนี้ก็ต้องทำให้มาก เมื่อกี้เผื่อใครไม่ได้ยินเมื่อกี้บอกว่าแล้วภูวินไม่รักหรอจะไม่ทำหรอโอ้ อ่าอ่าอ่า แรงมากนะ กับ ทางนี้ แล้วก็จะหยิบการนั้นมาเล่นอีกรอบเหรอ อ่าอ่าอ่า เฮ้ยวันนี้วันนี้เยอะเหมือนกันวันนี้ให้เยอะเหมือนกันนะ เออ พอแล้วตอนนี้ไม่ได้อายคนอื่นแล้วอายตัวเอง ก็คือไม่ใช่เป็นการรวมพลที่ไม่ได้แบบไม่ได้มานั่งไม่ได้มายืนคุยกันแล้วนะก็คือยืนทำท่าแมวไปเรื่อยๆหรออย่างนั้นหรอ ฮะเลยนะ ฮะ ซ้อมคอน แอล แอล เป็นไงบ้างอ๋อเออใช่ซ้อมคอน แอล แอล ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันก็เดี๋ยววันนี้เสร็จก็เดี๋ยวไปซ้อมต่อเลยก็ ไอของเราโชว์เรามีคุณภาพโชว์เรามันต้องซ้อม ถ้ามันจะทำออกมาให้มันดี มันก็ต้องซ้อมมันก็ต้อง ทำให้มันเต็มที่เนาะ spoil นิดหน่อยอาถามกลับคิดว่าโชว์น่าจะเป็นแนวไหน โชว์เต้นอ่ามีโชว์เต้นแล้วหนึ่งคิดว่าเป็นแนวไหน ฮะ หวานเจี๊ยบไม่อยากเอาแบบเจ็บๆบ้างเหรอ หวานหวานเคยทำแล้วว่าแบบเจ็บๆขมๆบ้างเอาไหม เซ็กซี่เหรอ อยากได้เซ็กซี่เหรอ ก็รู้เลยนะว่าใครเป็นแม่เพราะว่าคนที่เป็นแม่นี่คือหันแบบ ไม่ไม่เอา อะ ไม่ แอบเห็นอยู่นะบางคนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะฉีกสัญญาแม่แล้วหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ได้เหรอ จริงๆแล้วแอบส่องแล้วแอบเห็นหลายรอบนะว่าแบบเออบางคนบอกว่าแบบ เออรออะไรวะรอ ไม่ใช่รอยี่สิบด้วยรอเออไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงแบบนั้นแต่แบบรอเอ่อ รออะไรนะรอ moment ภูวินเหมียวกลับมาหรือสักอย่างบอกว่า คันตั้งคณะกรรมการหรืออะไรอะไรอะไรสักอย่างแอบเห็นอยู่แล้วก็แบบโอ้ นี่มันกลายเป็นแบบเป็นลัทธิมีคณะกรรมการมีมีขนาดนั้นเลยเหรอ แซวนะอันนี้แซวนะหยอกนะ ฮะ เป็นวาระแห่งชาติโห ฮะ อะไรนะ ขอพี่ตั้งหน่อยแล้วตอนนี้ไม่ใช่เหรอ เอาแล้วแล้วแล้วแต่พิจารณากันเอาแล้วแต่พิจารณากันเอาก็ อะไรนะ อ่ะ อ๋อพี่ตั้งศักดิ์ยืน อย่าพี่ตั้งศักดิ์ยืนมีหลายคนนะในบ้านนะ พี่พี่ตั้งศักดิ์ยืนมีหลายคนนะในบ้านนะจะเอาคนไหนอ่ะ จะจะเอาพ่อหรือจะเอาแม่ดีหรือว่าจะเอาจะเอาญาติญาติดี เอาเอาเอาคนนี้อ่ะ ก็ตามนามสกุลครับก็ชื่ออยู่แล้วชื่อตั้งศักดิ์ยืนแล้วครับผมก็เป็นพี่ตั้งอยู่แล้วครับ อ่ะพี่พี่ตั้งอะไรนะ โครงการพี่ตั้งชนะ ไม่โครงการละอ๋อโอเค ก็โอเคก็ อ่าโอเค ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่มาวันนี้ก็เอ่อใครอยากจะมาเจอพี่ตั้งศักดิ์ยืนก็ เอ่อ เดี๋ยวผมลองถอดถามพ่อให้นะเออเดี๋ยวคราวหลังเผื่อพามาด้วยนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับมาวันนี้ขอถ่าย story ได้ปะสักอัน อ่ะขอแป๊บนึงนะ เย้ ขอบคุณครับบ๊ายบาย สู้ๆนะ พี่ตั้งมาแล้วพี่ตั้งมาแล้ว